ท่านก็ คล้ายๆเป็นพ่ออีกคนหนึ่งแล้วกันสิ่งหนึ่งที่ผมว่าท่านสอนมาแล้วมันเป็นข้อดีทั้งสำหรับในชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็คือ แค่สอนให้รู้จัก ธรรมชาติ อยู่กับปัจจุบัน ก็เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิต ทุกวันนี้
หม่อมไม่ได้สอนแค่การแสดงครับหม่อมก็สอนทั้งเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของแบบการ ประพฤติตัวอะไรอย่างเงี้ยครับหม่อมก็ทำให้เราเห็นตลอดครับว่าหม่อม เต็มที่กับงานแล้วก็การที่หม่อมเป็นผู้กำกับหม่อมก็แบบทำหน้าที่ของหม่อมอย่างเต็มร้อยบางทีเกินร้อยทุกครั้งนะครับถ้าชาติหน้าผม มีจริงผมก็ขอเป็นลูกศิษย์หม่อมอีก
ก็เป็นวันที่เศร้าแต่ว่า หม่อมก็ ไปดีกว่าแล้วเนาะเพราะว่าท่านก็ ผมว่าทุกคนก็แบบสบายใจ ที่ท่านพ้นทุกข์มา
ได้ทราบข่าวอาการป่วยของท่านตั้งแต่ช่วงไหนกันคะ
ก็ประมาณ2 เดือนครับ
ก็ช่วงที่
ที่ทราบว่าหม่อมป่วย
จริงๆตอนที่ได้ถ่ายหนังเรื่อง Six Character เราทราบไหมครับ
ตอนนั้น
ยังครับหม่อมก็ยังแข็งแรงดีครับช่วงนั้นหม่อมก็ ยังแข็งแรงดีอยู่เลยครับยังกำกับยังมาตลอด
เขาบอกว่าทั้งสองคนคือเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหม่อมเลยอย่างพี่อนันดาก็เติบโตมากับหนังอันดาฟ้าใส
หนังเรื่องแรก
ครับเรื่องแรกครับเรื่องแรกก็
เป็นไงบ้างเรื่องแรกกับหม่อม
ใช่ๆเรื่องแรกก็คืออันดาฟ้าใสตอนอายุ 13อยากขยี้สิแหม
ความรักความผูกพันกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ยิ่งบอกบางอยู่ คือ ท่านก็ คล้ายๆเป็นพ่ออีกคนหนึ่งแล้วกันเพราะว่า ก็ตอนผมเด็กๆผมก็เป็นแบบพวก
ค่ะ
แบบเด็กซนเด็กดื้อเด็กไม่เอาไหนคนหนึ่งพ่อแม่ก็เลยมาฝากไว้กับหม่อมอะไรเงี้ย ตอนนั้นพ่อแม่เขาจะส่งไปอยู่ที่อินเดีย ก็ส่งไป อยู่โรงเรียนประจำที่ดาร์จีลิงแล้วก็ พ่อแม่เขาก็เห็นว่า ก็ให้โอกาสนี้แล้วกันให้ลองดูว่าถ้าอยู่กับท่านแล้วแบบท่านจะทำให้เป็นผู้เป็นคนได้ปะก็
อืม
ต้องขอบคุณท่านนะเพราะว่า ก็นับว่าเป็นผู้เป็นคน อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ก็โอเคอะ
ถามว่าคำสอนของหม่อมที่อยู่ในใจเราเสมอคืออะไร
คือจริงๆอย่างที่ผมพูดที่งานกาล่าของ
กาล่า
Six Character ครับคือท่านทำให้สอนให้รู้จักคำว่าศรัทธา ว่าเราต้องศรัทธาต่ออาชีพ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับผู้ชมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะจิตวิญญาณของตัวละครของเราเราต้องเชื่อว่ามีจริง และถ้าเมื่อเราเชื่อว่ามีจริงมันก็จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ ถือเป็นคติในการทำงานมาตั้งแต่เด็กยันโต
อืม
คือทั้งนี้ก็ต้องยอมรับมันก็ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจทุกอย่างที่หม่อมสอนแต่ว่า ด้วยศรัทธา เราก็ทำมาตลอด จนทุกวันนี้ มันก็เกิดเป็นปัญญาเราก็เข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะ
เรียกว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับเรา
อะไรนะ
พ่อเขาเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับเรา
ครับแน่นอนคือ คือหลายอย่างที่ได้มาเนี่ยคือเรารู้ว่าแบบเพราะเราอยู่ตั้งแต่เด็กกันเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ คือเราจะสามารถ ตกผลึกทุกอย่างที่ท่านสอนมาให้มันเป็นปัญญาจริงๆนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมว่าท่านสอนมาแล้วมันเป็นข้อดีทั้งสำหรับในชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็คือ แค่สอนให้รู้จัก ธรรมชาติ อยู่กับปัจจุบัน ก็เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิต ทุกวันนี้
นอกจากคำสอนแล้วอะไรที่เราเดินตามรอยท่านมาตลอด
คือมันมีหลายอย่างที่ท่านทำแล้วผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ มันเป็น inspiration ที่ทำให้เราทำงาน อยู่ทุกวันนี้แล้วก็มีศรัทธาต่องานที่เราทำเพราะว่าผมไม่เคยเจอใครในชีวิตผมเลยที่แบบ อุทิศตน ทุกวินาทีของชีวิตเพื่อศาสตร์นี้เพื่อเป็นครูเพื่อที่จะมาสอนเราทุกคน ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจ ในการทำงาน
จำได้ไหมคะว่าเล่นหนังของหม่อมกี่เรื่อง
จำไม่ได้เยอะมากเยอะมาก
เยอะ
อืม
อย่างโอเองอะครับเป็นไงบ้างตอน
โอ้ล่ะคะ
อย่างวิธีการสอนของหม่อมที่โอ้จำได้ที่รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้แล้วหม่อมเคี่ยวกับเรามาก
แรกโอ
อืม จริงๆคล้ายๆกับของพี่อนันดาครับก็คือหม่อมจะสอนให้เราไม่ได้เรียนแค่คลาส acting อย่างเดียวแต่หม่อมให้เรารู้จักตัวเองครับเวลาผมได้เรียนกับหม่อมหม่อมก็จะมีคลาส
ค่ะ
นั่งสมาธิแล้วก็มีการเรียนคล้ายๆโยคะด้วยอะไรเงี้ยครับคือการฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้พร้อมในการที่เราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับซึ่ง
มันยากสำหรับโอ้ไหมเพราะโอ้ด้วยความที่เป็นเด็กที่แบบว่าต้องกิจกรรมตลอดเวลาแต่พอต้องมานั่งนิ่งๆทำสมาธิ
ใช่ครับกลายเป็นผมชอบครับที่แบบวิธีการที่หม่อมสอนคือการนั่งสมาธิมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราในฐานะนักแสดงก็เข้าถึงบทบาทได้ง่ายทำให้มีสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แสดงว่านอกจากการแสดงที่เราได้มันก็ทำให้ชีวิตประจำวันเราเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ครับหม่อมไม่ได้สอนแค่การแสดงครับหม่อมก็สอนทั้งเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของแบบการ ประพฤติตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็การที่อย่างที่พี่อนันดาบอกก็คือสำคัญมากๆเรื่องของแบบการ รักงานของเราอะครับเพราะว่าหม่อมก็ทำให้เราเห็นตลอดครับว่าหม่อม เต็มที่กับงานแล้วก็การที่หม่อมเป็นผู้กำกับหม่อมก็แบบทำหน้าที่ของหม่อมอย่างเต็มร้อยบางทีเกินร้อยทุกครั้งนะครับ
ในมุมผู้กำกับกับในมุมครู
เกินร้อยเกินร้อย
เกินร้อยหม่อม
ในมุมผู้กำกับกับ
เกินร้อยแน่นอนนะ
มุมผู้กำกับกับมุมครูอันไหนดุกว่ากันครับ
จริงๆแล้วหม่อมเป็นคนดุครับแต่ว่าลึกๆแล้วหม่อมก็ ทุกอย่างที่หม่อมแบบ ดุเราอะครับก็เพื่อให้เราทำงานออกมาให้ดี
อืมหลายคนบอกว่าคำด่าคือคำสอน
ใช่ครับหม่อมด่าเราเราก็เก็บไปแล้วก็เอาไปใช้เอาไปทำให้ตัวเราดีขึ้นถ้าเราดีหม่อมก็ไม่ว่า
จริงๆมีหน่อยไหมครับหรือว่ายังไงเวลาหม่อมดุหรือว่าต้องการอย่างเงี้ยทั้งคู่มี
ช่วงแรก
ผมโดนมาตั้งแต่เด็กก็เลยชินฮะก็เลยไม่ได้ คือผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้ เจตนาของท่านนี่มันเป็นสิ่งที่ดีก็เลย คือเอาพูดตรงๆคือแบบ ตอนแกป่วยทุกคนยังแบบ ยังยุให้ท่านแบบดูหน่อยสิหม่อมดูหน่อยสิหม่อม คือผมว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ ตัวแกนี่ก็รู้อยู่แล้วว่า คือเจตนาของแกคือเพื่อที่จะสอน
ค่ะ
อย่างช่วงสุดท้ายได้คุยอะไรกับท่านไหมคะก่อนที่ท่านจะเสีย
เห็นเราไปเยี่ยมวันสุดท้ายด้วย
หรือว่าระหว่างที่ป่วยเราได้เข้าไป เยี่ยม
ก็ไปเรื่อยๆนะก็
ไปกันศิษย์ทุกคนก็ไปกันหมด
สลับกันไปเลย
อืม
ได้บอกอะไรไหมคะ ที่ได้คุยครั้งสุดท้าย
คือถ้าอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่า คือถ้าไม่นับตอนที่ท่านป่วยหนักใช่ไหมฮะคือตอนที่ แกมาเยี่ยมที่ยาหยีใช่ไหมฮะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ รู้สึกว่าท่านก็ปล่อยวางอะไรไปเยอะแล้วก็แบบ ดูแบบเพลินกับเชียงใหม่มาก
อ่า
ดู happy มาก ซึ่ง ผมว่า ท่านคงรู้แหละว่าสิ่งที่ ท่านสอนกับลูกศิษย์ไว้ทุกคนเนี่ยมันก็อยู่ในใจเราทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือช่วงท้ายคือผมแค่รู้สึกว่าทุกคนก็ อยากให้เห็นแกสบายมากกว่า
ค่ะ
แสดงว่าเราสองคนคิดว่าเราโชคดีเพราะหลายคนอยากเรียนกับท่านแต่บางทีท่านไม่ได้เลือกสอนทุกคน
ใช่คือจริงๆตอนผม มาเป็นศิษย์ ท่านตอนแรก ท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นครู ด้วยความจำเป็นนะฮะเพราะว่าผมต้องเล่นอนาฟ้าใส <laughs> ก็เลยแบบเป็นเหมือนแบบเด็กคนแรกที่เขาสอน ก็จากนั้นมาคนก็มาฝากตัวนี้นี่ก็คนหนึ่งนี่ก็ฝากตัว
ครับ
มาเองเลยนะคนนี้มาเอง
ก็คือ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่จะเรียนกับท่านนะก็เป็นเกียรติอยู่แล้ว
อืม
ท่านก็ทำให้เกิดเป็นอนันดาเป็นมาริโอในวันนี้
อืม
อย่างก่อน
ไม่ได้คนปลุกปั้นขึ้นมาเลย
อะไรนะ
คนปลุกปั้นขึ้นมาให้มีมาริโอกับอนันดาทุกวันนี้
คือ ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะคือผมว่ามันคงเป็นไปได้ยากมากที่เราจะอยู่ใน จุดยืนนี้ถ้าไม่ได้ผ่าน มือท่านมา
อย่างก่อนที่จะจากไปมาริโอก็พูดซึ้งด้วยว่าโตมากับสปาเกตตี้ของหม่อมในโอด้วย
ทุกคนนะครับทุกคนที่เป็นศิษย์หม่อมจะรู้คำของโอ
<laughs>
ว่าทุกคนต้องหม่อมสอนเสร็จหม่อมจะทำอาหารให้เรากินอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ เด็กทุกคนที่เป็นศิษย์หม่อมต้องเคยกินอะไรเงี้ย
อืม
ตะกี้ผมนั่งกันอยู่ก็มีคนบอกคิดถึงสปาเกตตี
อืมอืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวนิวชัยพลจะทำออกมาครับสูตรหม่อม
ไปรับสูตรมาแล้ว
นิวชัยพลขโมยสูตรหม่อมมาครับเดี๋ยว
เออ
อืม
จะเอามาทำให้ทุกคนกิน
อาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะ เท่าที่เราเห็นนี่คือลดมืออย่างเดียว
รสมือหม่อม
เออ อยากบอกอะไรกับหม่อมไหมครับสุดท้ายไหมครับ
หรือว่าเมื่อกี้ที่ไปส่งหม่อมได้เรา
เมื่อกี้ตอนไปลง
เอออยากบอกอะไรกับท่านบ้าง
บอกคำสุดท้ายอะไรกับหม่อม
<laughs> คือหลักๆก็ขอบคุณท่านนะครับ
ผมก็บอกหม่อมว่าถ้าชาติหน้าผม มีจริงผมก็ขอเป็นลูกศิษย์หม่อมอีก
พูดถึงหนังเลยค่ะความตั้งใจของหนังเรื่องนี้ของท่านเป็นยังไงบ้าง
หม่อมตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับเป็นหนังที่หม่อม อยากจะทำมานานแล้วครับแล้วก็พอหม่อมมีโอกาสได้ทำก็รู้เลยว่าหม่อมตั้งใจมากๆครับเป็น หนึ่งในหนังที่เราซ้อมกันเยอะที่สุดเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปดูผลงานสุดท้ายของอาจารย์ด้วยครับ
อย่างพอหนังมันได้เข้าชิงได้อะไรด้วยท่านมีได้พูดหรืออะไรบ้างไหมคะที่ไปชิงแบบที่ปูซานหรืออะไรนั่น
ครับผม คือหม่อมก็ดีใจครับที่หนังเรามีโอกาสไปถึงขนาดนี้
อย่างโอ้เองคิดว่าท่านแบบหมดห่วงไหมเพราะว่าแบบท่านก็จากไปวันที่แบบหนังเข้าฉายวันแรกพอดีอะไรเงี้ย
ก็
ท่านอยู่รอ
เราลูกศิษย์ทุกคนก็พูดกันเหมือนกันครับว่าหม่อมรอวันที่หนังออนวันแรกอะครับ ซึ่งก็เป็นจริง
ไม่ ไม่รู้พี่ออฟเขาเล่าให้ฟังเปล่าว่าท่านไปแบบสบายมาก
อืม
คือ
มันเหมือนหมดห่วง
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือท่านไปแบบสงบมาก
ใช่
พี่นานาได้อยู่วันนั้นไหม
คือผมอยู่วันนั้นแต่ผมไม่ได้
ได้อยู่
กับก่อน
อยู่ตอนที่คือผมไปทำธุระแล้วก็มาอีกทีตอนดึก
ท่านไปแล้ว
ก็เนี่ยมา
มาพร้อมๆกับ
พร้อมๆกันกับโก้เนี่ย